El inicio mismo del partido.
Llama la atención la presencia de ¡No!
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราอยู่กับช่วงรายการใหม่นะครับนั่นก็คือพาไปดูรถคนดัง อี พี หนึ่ง อี พี นี้เราจะพาเพื่อนไปดูรถของนักเตะระดับโลกอย่าง Cristiano Ronaldo ผมคิดว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Cristiano Ronaldo เอาจริงพี่โดแกไม่ได้มีดีแค่เตะบอลนะครับเขายังทำธุรกิจมากมายเลยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็น้ำหอมและยังมีธุรกิจพวกอ่าร้านอาหารแล้วก็เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวฟิตเนสบอกได้ว่ามันเยอะมากเพื่อนพูดไปน่าจะไม่หมดนะครับและยังรางวัลอีกมากมายอย่างเช่นบาลงดอร์อีกห้าสมัยรองเท้าทองคำแบบโอ้โหบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่แบบประสบความสำเร็จมากๆเลยนะเพื่อนแล้วก็จัดว่าเป็นบุคคลที่มียอดตาม Instagram เยอะที่สุดในโลกเมื่อเช้าผมเพิ่งเข้าไปเช็คมานะก็มีคนตาม ไอ จี อยู่ราวๆเกือบห้าร้อยล้านเองครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าก็เป็นที่หนึ่งระดับโลกอะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะว่าคอลเลกชันรถต่างๆของคริสเตียโน่เขาสะสมรุ่นอะไรบ้างแล้วเขาใช้รุ่นอะไรบ้างผมพยายามคัดมาสิบอันดับเท่านั้นนั้นเพื่อนตกหล่นรุ่นไหนก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเนาะว่ารถแต่ละคันมียี่ห้ออะไรบ้างแล้วมูลค่ากี่ล้านดอลลาร์นะเพื่อนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยผมไป อันดับสิบนั่นก็คือเจ้า Ferrari ห้าเก้าเก้า จี ที โอ โดยใช้พื้นฐานเดียวกันกับเจ้า Ferrari ห้าเก้าเก้า จี ที บี ตัว Fiorano แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือด้านกันชนด้านหน้า สปอยเลอร์หลัง และ diffuser อันใหม่ และยังมาพร้อมกับจานเบรกเซรามิก นอกจากนี้นะครับ ตัวรถเขายังตกแต่งไปด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ และยังมาพร้อมกับเบาะ bucket seat และพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ Alcantara รถคันนี้ผลิตมาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คันเท่านั้นบอกเลยว่า rare มาก แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของพี่ Cristiano Ronaldo นะครับ ส่วนราคาก็อยู่ที่ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแค่ สิบสาม ล้านเท่านั้นเอง ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้าประเทศไทยนะครับ อันดับที่เก้า ก็ยังเป็นแบรนด์ Ferrari อีกเช่นเคย ก็เงินมันเหลือจะขับอะไรก็ได้ พี่โดแกก็เลยถอยรถตัวท็อปอย่าง Ferrari แต่ต้องเป็นรถตัวพิเศษ คันนี้เป็น Ferrari เอฟ สิบสอง ที ดี เอฟ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง สามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้า ทาง Ferrari ได้นำรถยนต์รุ่นนี้ไปทดสอบที่สนาม ฟิโอราโน และได้ใช้เวลาเพียง หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ด วินาทีต่อรอบเท่านั้น และยังผลิตขึ้นมาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คันเท่านั้น บอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหายากมาก เหมาะแก่การสะสมอย่างยิ่ง ราคาสนนอยู่ที่ สี่แสน แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ สิบห้า ล้านบาท อันดับที่ แปด ได้แก่ รถเปิดประทุนสุดเท่ แบรนด์ Maserati รุ่น GranCabrio ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดเจ็ด ลิตร ผลิตแรงม้าได้ถึง สี่ร้อยสามสิบสาม ตัว ราคาอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เหรียญเท่านั้น ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่ ล้านกว่าบาท บอกเลยว่ามันช่างน่าโดนซะเหลือเกิน อันดับที่ เจ็ด นั่นก็คือรถสปอร์ตสุดเท่จากค่ายปอร์เช่ตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ต้องบอกก่อนนะครับว่าแบรนด์ปอร์เช่เป็นแบรนด์รถสปอร์ตที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะครอบครอง ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ฝันอยากจะมีรถสปอร์ตคันแรกในชีวิต นั่นก็คือแบรนด์ปอร์เช่ซึ่งนักเตะค่าตัวแพงระดับโลก Cristiano Ronaldo ก็ไม่พลาดที่จะมีเก็บไว้อีกหนึ่งคอลเลกชัน และเจ้าปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ยังมาพร้อมกับขนาดเครื่องยนต์ขนาด สามจุดแปด ลิตร เทอร์โบชาร์จ สามารถให้พละกำลังสูงสุดที่ หกร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร และยังมาพร้อมกับเกียร์อัจฉริยะ แปด จังหวะแบบ พี ดี เค คันนี้สามารถทำ top speed อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และผมอยากจะบอกว่า ปอร์เช่เขาเคลมมาแค่ สามร้อยสามสิบ แต่ว่าขับจริงมันเกิน limit นะครับทุกคน ซึ่งค่าตัวเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ก็อยู่ราวๆ ห้าแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ ยี่สิบสอง ล้านบาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีและออปชั่นนะครับ อันดับที่ หก ได้แก่ รถยนต์สุดหรูจากค่ายโรลส์รอยซ์รุ่น Phantom Drophead Coupe เป็นรถยนต์เปิดประทุนในระดับ Ultra Luxury ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์ในการแข่งขัน J-Class ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ความพิเศษของรถคันนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บนเรือยอชต์ในขณะขับขี่ บริเวณฝาปิดหลังคาทำมาจากไม้สักเสมือนด่านฟ้า พร้อมฉนวนกันเสียงถึง ห้า ขั้น Phantom Drophead ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มีราคาแพงที่สุดในการผลิตในปี สองพันแปด พี่โดก็ได้ทุ่มเงินมากกว่า ห้าแสน ดอลลาร์เพื่อซื้อคันนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในคอลเลกชัน ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ ยี่สิบสอง ล้านบาท อันดับที่ ห้า ได้แก่ Mercedes-Benz จี หกสิบห้า เอ เอ็ม จี Brabus เก้าร้อย เป็นการนำรถรุ่น จี หกสิบห้า มา modify เครื่องยนต์ให้มีความแรงขึ้น ด้วยการขยายความจุเครื่องยนต์จาก หกจุดศูนย์ ลิตร วี สิบสอง เป็น หกจุดสาม ลิตร พร้อมใส่เทอร์โบคู่และชุดแต่งจากสำนักแต่งบาบัต ซึ่งผลิตมาเพียงแค่ สิบ คันทั่วโลกเท่านั้น แล้วคันนี้ยังเป็นคันที่ภรรยาของคริสเตียโน จอร์จิน่า โรดริเกซ เป็นคนซื้อให้ และบาบัตยังสร้างสุดยอดรถ เอส ยู วี จากค่าย Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสิบสาม ที่ถูกพัฒนาและให้พละกำลังมากถึง เก้าร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงสุดมหาศาลถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย สามจุดเจ็ด วิเท่านั้นเองครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่แรงมากๆ อันดับที่สี่ นั่นก็คือเจ้า McLaren Senna เป็นรถไฮเปอร์คาร์จากค่าย McLaren ที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงไอตันเซนนา นักแข่งรถชาวบราซิล ที่เคยแข่งรถ เอฟ วัน ให้กับทีม McLaren Honda จนสามารถคว้าแชมป์โลกได้ถึง สาม สมัย รถไฮเปอร์คาร์สุดล้ำที่สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมอเตอร์สปอร์ตที่สามารถขับในชีวิตประจำวันได้ ส่วนด้านเครื่องยนต์ยังมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด Twin Turbocharged สามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดที่ แปดร้อย แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใช้วินาทีเพียงแค่ สองจุดแปด วินาทีเท่านั้น และยังทำความเร็วได้ถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเจ้า McLaren Senna ยังถูกผลิตมาเพียงแค่ ห้าร้อย คันทั่วโลกเท่านั้น โดยตั้งราคาไว้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามสิบสอง ล้านบาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ อันดับที่สาม เป็นรถรุ่นอะไรไม่ได้เลย นอกจากรถที่มีมูลค่าแพงที่สุดระดับโลก นั่นก็คือเจ้าแบรนด์ Bugatti Bugatti คันแรกที่คริสเตียโนครอบครอง นั่นก็คือรุ่น Grand Sport Vitesse ตัวรถเป็นรถสีดำที่มีการตกแต่งภายในด้วยสีส้มตัดกัน เขาซื้อรถในปี สองพันสิบหก หลังจากที่ทีมเรอัลมาดริดคว้าชัยชนะแชมเปี้ยนลีกได้ ซึ่งเจ้าเวลอนแกรนด์สปอร์ตเป็นซุปเปอร์คาร์ที่สามารถเปิดหลังคาได้ โดยรุ่นนี้มีการอัปเกรดในเชิงโครงสร้างบางจุด โดยยังใช้เครื่องยนต์วางกลางขนาด สิบหก สูบ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง แรงม้า เลยทำให้คันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้าไปแล้วครับทุกคน และเจ้า Bugatti ยังตั้งใจผลิตรุ่นนี้มาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งราคาอยู่ประมาณ สองจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยราวๆ แปดสิบห้า ล้านบาท อันดับที่สอง ได้แก่รถยนต์ที่มีค่าตัวแพงระดับโลกอีกแล้วครับทุกคน นั่นก็คือแบรนด์ Bugatti รุ่น Chiron ซึ่งเจ้า Chiron เป็นรถไฮเปอร์คาร์ที่มีแรงม้าระดับ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า และยังผลิตมาในปี สองพันสิบหก ต่อยอดมาจาก Bugatti Veyron ซึ่ง Chiron สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการเร่งของเขา ศูนย์ถึงร้อย ใช้วินาทีเพียงแค่ สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น Bugatti จัดได้ว่าเป็นรถที่แพงระดับโลก แต่ก็พี่คริสเตียโนก็ยังครอบครองถึง สอง คันครับทุกคน ตัวรถเขาออกแบบมาเป็นสีพิเศษนั่นก็คือสีเงินและสีดำตัดกัน พร้อมโลโก้เครื่องหมายการค้า CR7 อยู่บนในรถคันนี้ด้วย ส่วนเรื่องราคาตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ แปดสิบเก้า ล้าน ราคานี้ยังไม่รวมออปชั่นและภาษี ถ้ารวมผมว่า สองร้อย ล้านแน่นอนครับทุกคน อันดับหนึ่งนั่นก็คือรถไฮเปอร์คาร์ที่มีค่าตัวแพงระดับโลก และมหาเศรษฐีอยากจะได้ครอบครอง นั่นก็คือเจ้า Bugatti Centodieci ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Cristiano Ronaldo ที่ได้ครอบครองเจ้า Bugatti คันนี้ เพราะรถสปอร์ตรุ่นนี้ถูกผลิตมาเพียงแค่ สิบ คันทั่วโลกเท่านั้น และยังถูกจองก่อนเปิดตัวด้วยซ้ำ และ Bugatti Centodieci ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเฉลิมที่ค่าย Bugatti มีอายุครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปี ขนาดเครื่องยนต์เขามาพร้อมกับขุมพลังแบบ ดับเบิลยู สิบหก แปดพัน ซีซี พร้อมเทอร์โบอีก สี่ ตัว ศูนย์ถึงร้อย ใช้วินาทีเพียงแค่ สองจุดสี่ วิเท่านั้น บอกก่อนนะครับว่ามันค่อนข้างเร็วมาก แต่แอบเสียดายทางโรงงาน Bugatti เขาได้ทำการล็อกความเร็วไว้ สามร้อยแปดสิบ เท่านั้น ส่วนเรื่องราคาก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆเกือบๆ สี่ร้อย ล้าน ราคานี้คิดว่าน่าจะยังไม่รวมออปชั่นและภาษีนำเข้ามานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจัดอันดับรถคนดัง Cristiano Ronaldo ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย หรือว่าใครอยากจะชมรถคนดังคนไหน คอมเมนต์กันมาได้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย